การคาร์ดิโอที่หนักเกินไปทำให้กล้ามเนื้อหายจริงไหมนะครับ อันนี้ขอตอบเลยครับว่าจริง ดังนั้นเราจึงพึงควรที่จะระวังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายในเชิงของคาร์ดิโอนะ ซึ่งหลักๆนะครับ ข้อหนึ่งสิ่งที่เราพึงควรระวังก็คือ เราไม่ควรทำคาร์ดิโอที่มันหนักเกินไปนั่นเองนะครับ อย่างเช่นคาร์ดิโอที่เป็นในรูปแบบของ high intensity อย่างเงี้ยครับ ก็คือรูปแบบอะไรก็ได้ที่เราทำแล้วมันเหนื่อยมากๆ เช่นการกระโดดเชือก หรือการวิ่งแบบติด sprint หรือแม้กระทั่งการทำ HIIT อย่างเงี้ยครับ การทำ HIIT นะว่างั้นเถอะ จริงๆ การทำแบบนี้ไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้นะครับ เพียงแต่เราแค่อย่าทำเยอะเกิน limit เท่านั้นเอง เพราะถ้าเราทำเยอะเราทำในระยะเวลาที่นานแล้วทำจนแบบโอ้โหมันเหนื่อยมาก นี่แหละครับมันอาจจะส่งผลทำให้กล้ามเนื้อเราหายได้ กับอันที่สองเลยครับก็คือแม้ว่าเราจะออกกำลังกายในเชิงของคาร์ดิโอแบบเบานะหรือ low intensity เราก็ควรทำอยู่ในระยะเวลาที่เหมาะสมเหมือนกันนะครับ เช่นการเดินเร็ววิ่งเหยาะๆปั่นจักรยานอย่างเงี้ยครับ เอาจริงๆนะโดยมาตรฐานนะครับเราก็ควรทำสักประมาณเนี่ยวันหนึ่งนะสักประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยคือพอแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราทำแบบอ่ะเยอะแบบสุดๆเลยอย่าเกินชั่วโมงครึ่ง แต่ถ้าเกินจากนี้ต่อให้เราทำคาร์ดิโอแบบเบา มันก็อาจจะเยอะเกิน limit เหมือนกัน มันก็อาจจะทำให้เราสูญเสียมวลกล้ามเนื้อได้ ที่สำคัญอย่าลืมเรื่องของอาหารการกินด้วยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราคาร์ดิโอหนักๆแต่ว่าอาหารดีๆที่มันเป็นแหล่งในการบำรุงรักษากล้ามเนื้อทั้งห้าหมู่เรากินไม่ดีกล้ามเนื้อก็สูญเสียได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วขอให้เราบำรุงรักษากล้ามเนื้อไว้ให้ดีออกกำลังกายให้เหมาะสม และที่สำคัญอย่าลืมทำ weight training ด้วย ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ